คุณแม่ครับคุณแม่ขอเชิญคุณแม่มาเป็นพี่เลี้ยงหน่อยน้องบอกนะครับขอเชิญคุณแม่หน่อยครับ
กลัวกินไม่ได้อ่ะ กลัวกินไม่ได้อ่ะ
ขอเชิญคุณแม่หน่อย
กินได้
วันนี้นะครับ
กลัวกินไม่ได้อ่ะ
เราจะได้นะครับพ่อค้าส้มตำใช่ไหมครับที่หล่อที่สุดในโลกเลย นะครับวันนี้เราจะได้พบนะครับกับฝีมือการตำนะครับโดยวันนี้มีคุณแม่แดงนะครับมาเป็นผู้ช่วยนะครับ
ตำอะไรเนี่ย
ครับ ตำไทยแล้วกันนะ
วันนี้น้องเมนูอะไรเอ่ยเมนูอะไรครับ
ครับ
ตำไทยใส่รักครับวันนี้
ตำไทยใส่รักนะครับ
แต่ไม่รู้จะกินได้ไหม
อ้าว เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะขอยืนที่สูงเลยนะครับเราจะดูนะครับ
เอาครกอันนี้ใช่ไหมแม่
ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการอะไร จับสาก เตรียมก่อนเตรียมไหนเขาอยากดูท่านี้ครับท่าอะไรครับโปรโมทร้านนะท่าตามสตาร์นะ เตรียมถ่ายรูปเลยครับทางกล้องเตรียมถ่ายรูปท่าตามสตาร์ต่อน้องสิงโตเลยครับ สิงโต